เฮ้ยสวยจังเลย Welcome to kot green Channel วันนี้ kot green อยู่กับนางเลงนะจ๊ะ อยู่ที่สนามบิน
สอง
รู้ไหมทุกคนเราจะไปไหน
ไปอะไรนะนะอะไรที่ไปหา
ไปงาน Heliconia Food Festival ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะ ก็จะเป็นงานที่รวบรวมเชฟกว่า เจ็ดสิบ คนมารวมที่เดียวกันเพื่อเปิดร้านอาหารแข่งกัน และวันนี้ภารกิจของเราคือเราจะไปกินทุกร้านได้หรือเปล่าวะ
ได้กินกินกินอย่างเดียว
กินกินกินอย่างเดียว <laughs> แล้ววันนี้นะงบไม่จำกัดกดมาแล้วเรียบร้อย
เอาไปก่อนแล้วกันไปแล้ว
โอ้ย เล้งโอ้ยเฮ้ยเราไปสองคนเราจะกินกันหมดไหมวะ
หมดแน่นอน
จริงเหรอ
นี่
เจ็ดสิบล้านนะเจ็ดสิบล้านเลยนะ
ตื่น สู้ตาย
เฮ้ยมีคนสู้ตายว่ะไม่คือบางร้านจะเป็นของหนักบางร้านจะเป็นของเบาแล้วก็บางร้านจะเป็นพวกเครื่องดื่มเอออย่างร้านเชฟแก้วที่ชอบอ่ะเออชอบเครื่องดื่มเออเขาทำเครื่องดื่มขายแล้วทีนี้อ่ะเขาบอกว่าเชฟป้อมอ่ะขายหมดเร็วที่สุดงั้นเราจะต้องไปหาร้านเชฟป้อมก่อน
ใช่ เชฟป้อมก่อน
<laughs> ตอนนี้เครื่องขึ้นแปดโมงนะทุกคนนี่ที่สนามบินตอนนี้คนโล่งมากอุ้ยเดินเป็นแบบรันเวย์ได้สบายเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเครื่องบินกันเลยดีกว่า นี่ได้ตั๋วมาแล้วจ้ากำลังใช้กีตาร์ โอเคทุกคนตอนนี้เรามานั่งกินกาแฟกันเพื่อรอเครื่องออกเราก็จะกินกาแฟเพราะเมื่อคืนนอนตีสามเครื่องออกแปดโมง <laughs> นี่แล้วก็ขนมปังที่เราซื้อมาเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นขนมปังที่ไส้พวกผักโขมชีสอืม
อ๋อเราจะกินรองท้องกันก่อนทุกคน อืม อืมอืมโอ้หอมมากเลยหอมเนยอ่ะ
อืม กรอบนอกด้วยพี่ก๊อต
ใช่
นุ่มข้างใน
ไม่เดี๋ยวมันนอนบนเครื่องหนึ่งชั่วโมงถึง
ได้
ลุย โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงกันที่งาน Heliconia Food Festival แล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์งานจะมีวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ นะ ใครที่ยังไม่ได้มาต้องรีบมานะ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนี่หน้างานของเราเว้ย <laughs> พร้อมกินหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคทุกคนในงานเนี้ยมันจะเป็นสามบูธใหญ่ๆก็คือจะเป็นบูธอาหารว่างอาหารหลักและสุดท้ายจะเป็นโซนของหวานนะทุกคนเราจะมาเริ่มกันที่อาหารว่างกันก่อน
แน่ใจว่าอาหารว่าง
อาหารว่างแน่นอนทุกคนเมื่อกี้แอบได้ยินอะไรนะกระเพาะปลานางหมู
กระเพาะปลาหนังหมู
นี่คืออาหารว่าง <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันก่อนเลยนะนี่ทุกคนดูธีมนี่เป็นธีมโจรสลัดจ้าใช่ไหมแล้วเราใส่ชุดอะไรมา
ใช่ ก็ street หน่อยอะครับ
<laughs>
คนละแนวกันเลย
ฝั่งนี้จะเป็นโซนอาหารว่างจากใต้ท้องทะเลนะและฝั่งนี้จะเป็นดินแดนเวทมนต์เว้ยอาหารหลักจะเป็นพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ปะ
อืมใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในงานเลยนะว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างไป เราจะมาเริ่มอาหารว่างร้านแรกเป็นร้านเชฟจ๋าเลยละกัน เชฟจ๋ามีอะไรแนะนำ
สวัสดีค่ะจ๋านะคะ วันนี้จ๋าเอาส้มตำสุดแซ่บมาเสิร์ฟในงานนี้นะคะ
ครับ
เป็นเมนูพิเศษ ส้มตำกุ้งมังกรค่ะ เสิร์ฟแค่หนึ่งที่ต่อวันเท่านั้น
โอ้นี่คือร้านแรกแล้วเราต้องไปกินทั้งหมดกี่ร้านก็ไม่รู้เชฟจ๋าจัดมาให้เลยฮะกุ้งมังกร
ร้านแรก
กุ้งมังกรหนึ่งที่เหรอคะ
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะรอสักครู่นะคะ
<laughs> โอเค ได้เลยค่ะ ร้านแรกกูจัดกุ้งมังกรไปแล้วหมดไปแล้วพันเก้า <laughs> เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าว่าเชฟจ๋าจะทำออกมาได้น่ากินแค่ไหน
อาหารกินเล่นเนาะ
อาหารกินเล่นตอนนี้เชฟจ๋ากำลังทำส้มตำกุ้งมังกรอยู่เดี๋ยวเราจะมากินร้านแม่จีโน่ต่อนะฮะโอเคแม่จีโน่วันนี้แม่จีโน่มีอะไรแนะนำฮะ
We have special Thai แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราเป็นร้านยำนะคะ ชื่อว่ายำแซ่บเราจะต้องร้องซีดนะคะ
อ่า นี่ลองสิ
ไพเรตยำค่ะ
อ่ะขอคุณแม่ร้องให้ฟังหน่อยค่ะ
ฮะ
คุณแม่ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยผู้หญิงร้องไม่น่าเกลียดผู้ชายร้องให้ฟังหน่อยสิมาเร็วร้องว่าอะไรสิจ๊ะ
อ๋อ
เมียยำสามีต้องร้องซีด
โอ้ มาคุณแม่
แซ่บเบอร์ไหนที่ถึงข้างๆเลย
โอเคแม่แนะนำจัดมาเลยหนึ่งอย่าง
ได้เลยค่ะต้องนี้เลยค่ะแซ่บมหาสมุทรน้ำยำสโนนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะอันนี้กินกี่คนแม่
กินคนเดียวก็ได
กินค้ นเดียวก็ได้
กินสองคนก็ได้
จัดมาเลย
ได้ค่ะ
โอเค
ใส่มาจ้า เอ
โอ
อ่ะเลยเห็นไหมยำธรรมดาแม่ไม่ยำ
้ ทำไมมาเลิศอย่างนี้ล่ะ สวยงาม
ราด ลงไปบนอาหารทะเลสดๆนี่นะคะควันขึ้นเลยจ้า
โอ้
เห็นไหมคะยำธรรมดาเราไม่ทำเพราะว่าเวลาน้ำยำโดนความเย็นนะคะรสชาติจะเข้มข้นขึ้นแถมเวลาราดไปบนอาหารทะเลจะสดแล้วก็โหเย็นยิ่งขึ้นจะเหมือนกับว่าทานอาหารทะเลมาจาก阿拉สก้าเลยค่ะ
อ๋อ ใหญ่มาก
ใช่
นี่แหละค่ะแซ่บมหาสมุทรน้ำยำส้โนนะคะ
โอ โหดี เดี๋ยวรอให้แม่จีโน่จัดอาหารให้เราก่อน เราจะไปสั่งร้านเชฟบอลกัน เชฟบอลมีอะไรแนะนำครับวันนี้
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมทำอาหารมา สาม ตัวนะครับ วันนี้จะเป็นแซลมอนที่เอาไปซูวีแล้ว เสิร์ฟแบบยำวาซาบิ และไข่ดองที่วัยรุ่นโปรดปราน ตัวนี้นะครับเป็นยำหอยนางรมนะครับหอยนางรมเนี่ยก็มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับจะตัวใหญ่หอยหวานนะครับยำแบบสไตล์ไทยจัดจ้านเลย
โอ้ อ่าฮะ
ครับผม
แล้วตัวสุดท้ายคือ
ตัว ตัวนี้ชื่อว่าจอมโจรวากิว ตัวนี้เป็นเนื้อใบพาย ด้านล่างเป็นขนมปังย่างกระเทียมนะครับย่างเนยเสร็จแล้วราดด้วยซอสหม่าล่า
โอ้
หอมอร่อยมากๆครับผมบอก
อันนี้คือโซนของว่าง
ของว่างจริงๆใช่ไหมอิ่มตั้งแต่สามบูธแรกแล้วมั้งเนี่ย
โอเค งั้นเดี๋ยวลองเป็นแซลมอนวาซาบิ แล้วเดี๋ยวเราจะกินสามร้านนี้ก่อนยังหาที่กินไม่ได้เลยนั่งกินกับพื้นก็ไม่ได้ ทุกคนตอนนี้คนในเนี่ยเยอะมาก โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรารอดูอาหารทีเดียวเลยดีกว่า
Twenty minutes later.
My God ขอบคุณครับเชฟจ๋าบอกเลย วันนี้คุณอดกินอีกแล้ว เพราะว่ามีแค่วัน
หนึ่งตัวเท่านั้น
หนึ่งตัวต่อวัน <laughs> เสร็จฉัน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าว่าแซ่บเด็ดแค่ไหน เราจะมาชิมของเชฟบอลก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นปลาแซลมอนยำวาซาบิ อือหือจะบอกว่าไงดีวะ คือวาซาบิไม่ร้อนมากไม่ขึ้นสมอง
ฉุนไหม
ไม่ฉุน แล้วตัวปลาแซลมอนอ่ะสดอ่ะลองดู
มาลองกินดูนะ อันนี้นะ
ยังไง
อืม
ใช่ไหม
ของเขาไม่มีความฉุนเลย
ใช่ โอเค นี่คือสามเมนูแรกที่จะมาเปิดต่อมรับรสของเรา
โอ้โหรุนแรงมากตอบ
<laughs> ขอไข่นะ
เอาเลยไข่ ดูสีไข่ดิ
อืม
อ๋อ
วางจานเปล่าได้ และดึงจานใหม่เข้ามา
<laughs>
เนื้อความที่กุ้งมังกรอ่ะ เนื้อมันพรีเมียมอยู่แล้ว เราจะมาลองของ basic ก่อน ตัวที่เป็นส้มตำ หอมหอมมะนาว
มะนาวเนาะ
แล้วเผ็ดกำลังดี ตอนนี้คือความเผ็ดกำลังดีเลย
อืม เว้ยเล้งชอบส้มตำมากเลยนะ มันรสชาติไม่ได้เด่นไปทางอะไรนึงแต่มันพอดีไปทั้งคู่ทุกรสชาติคือพอดีกันหมด
อ่า แต่กูเผ็ด แล้วเส้นส้มตำอ่ะมันเป็นเส้นฝอย คือส้มตำหลายๆที่อ่ะ บางที่จะทำเป็นเส้นแบบเส้นใหญ่ๆ
ใหญ่ๆอ่ะ
บางคนชอบเคี้ยวไง แต่เนี้ยฟันไม่ดี ชอบกินเส้นเล็กๆ อันนี้จะเป็นเนื้อกุ้งมังกรเน้นๆ เต้งๆนะนี่เด้งๆเลยนี่ดูดิ อ่ะมาเลยจัดการเลย ครับ
อืมอืมอืม กุ้งมังกรฉ่ำมาก
ลองละ อืม เรามาชิมของแม่จีโน่ก่อน
ขออีกคำหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวจะอิ่มก่อน ดูน้ำยำแม่จีโน่เข้มข้นมาก อะไร เดี๋ยวนะ
ไม่เคยกินน้ำยำอร่อยขนาดนี้
เดี๋ยวนะ ตั้งแต่เกิดมากินยำเป็นร้อยร้อยร้าน ร้านเนี้ย มันมีส่วนผสมอะไรที่แบบ มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะนึกออกปะ
ใช่ มันไม่มีความแบบว่าโดดไปทางปลาร้าหรืออะไรสักอย่างเลย
ใช่ มันคือมัน
อืม
มันกลมกล่อมมันอยู่ในเอ๊ะกูอธิบายไม่ถูก
มัน เออ อยากซดน้ำเลยอ่ะแต่มันซดไม่ได้บวม
อือหือ แซลมอนสด เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันดีกว่าว่าร้านไหนอร่อย
สิบสิบสิบ สิบหมดเลย
เราจะกินสามร้านนี้กันต่อให้เสร็จ แล้วเราก็จะเคลียร์ตรงนี้แล้วก็จะไปร้านอื่นต่อ
ร้านอื่นต่อ
เมนูของว่างยังมีอีกเยอะ แล้วเจอกัน ไปกันนะเชฟจ๋า บ๊ายบายครับสามร้านแรกผ่านไปมันเป็นร้านที่ทรมานจิตใจเหลือเกิน
อืม เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
น้ำตาจะไหล โอเค เราจะมาหาของตัดเผ็ดกันก่อนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเชฟแม็ก
อืม
อ๋อเชฟแม็กยังไม่ได้ยิน
ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มีอะไรแก้เผ็ดได้บ้างเมื่อกี้ไปกินเชฟจ๋าเชฟบอลเชฟจีโน่มา
ก็กินพาสเรียวเบคอนแล้วก็พาสมอนแฮมชีสแก้เผ็ด
อ๋องั้นเอามาอย่างละ ชิ้น มาทุกคนตอนนี้เราได้พับเกี๊ยวเบคอนแล้วก็พับม้วนแฮมชีสมาแล้วเรียบร้อยนี่เลย เป็นไง
อืมอร่อยมาก
โอเคมาเดี๋ยวเมื่อกี้พับเกลียวเบคอนไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาลองพับม้วนแฮมชีสกัน พับมาดีมากอ่ะหลายชั้นแล้วหอมเนยมากๆมา
แล้วก็ลองกินอันนี้ดู อ่ะ อืม
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ก็หอมนะ
หอมเบคอนข้างใน
อืมดีมากตอนนี้เราหายเผ็ดแล้วเราจะไปร้านอื่นกันต่อให้คุ้มกับค่าตั๋วเครื่องบินที่เราบินมา
โอเค
ไปทุกคนไป
ไปทุกคน
ตอนนี้ <laughs> เราออกมาจากโซนของว่างแล้วทุกคนคือท้องมันก็เป็นลูกบอลลูนสามารถลอยได้เลยตอนนี้
โอ้ลูกแม่
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในอาหารจานหลักเนี่ยมีอะไรมาให้เราชิมกันบ้างลุย ทุกคนตอนนี้แบบโซนอาหารเขาเรียกว่าอะไรนะอาหารจานหลักคนเยอะมากๆคือธีมเป็นธีมแบบพ่อมดแม่มดเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เป็นนั่งอาสลิเทลีนกริฟฟินดอร์ที่เป็นนั่งโต๊ะอาหารกัน
อ่า
เขาบอกก็จะเป็นเทียนร้านแรกที่เราจะมากินของโซนอาหารจานหลักก็คือร้านของเชฟอา
เชฟอาหล่อมาก
เขาเป็นนักกล้าม บ้าเขินนะบ้าพูดอะไรวันนี้เรามาชิมอาหารแล้วไม่ได้มาชิมเชฟอาร์เพราะว่า
พี่กอ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าร้านเชฟอาร์เนี่ยเขาขายอะไรกันบ้างอันนี้เป็น best seller ใช่ไหมเมื่อกี้เอาเป็น Golden Snitch Egg ครับ
ได้เลยครับ กินนี่กลับบ้านเนี่ย
เอากินนี่
กินนี่ใช่ก็ต้องกินนี่
ก็ต้องกินนี่ดิถ้ากลับบ้านก็ต้องไปกินขอนแก่น
ขอนแก่นเออ โอ้ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ
มา จะมาลองชิมกันก่อนว่าไอ้ข้างบนนี้คืออะไรวะ
มันเป็นเหมือนมันฝรั่งหรือเปล่า คืออะไรอ่ะ
อืมมันฝรั่งทอดปะเฮ้ยเก๋อะทำเป็นลายใบไม้เว้ย
เพราะมันเหมือนมันฝรั่งทอด
อืม ข้างในเป็นไข่ปะ
โอ้ อ๋อมันเป็นแบบ
เนื้อแน่นๆเลยอ่ะฉันเชื่อว่าข้างในมีไข่อีก
อืม โอ้ยไก่ยังไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย
ใช่
มันร้อนมากพี่ก๊อตข้างในอ่ะ
ลองอ๋อลองหั่นครึ่งดู
อืม
เห็นไหมทุกคนมันเป็นไข่อ่า
โอ้มันมีไข่ข้างใน โอเคนะครับก็นี่
โอ้โหควันแบบ
ควันแบบโอ้โห
ร้อน
อืมอร่อย
<laughs> ร้อนแบบไม่รู้รสเลย
อืมอร่อยมาก พี่ก๊อต พี่ก๊อตตื่น รอนานแล้วยัง
ว่าเสียงเชฟป้อมตะโกนเมื่อกี้กูตื่นเลย
โอ้
ขำไหม
ยืนมากี่นาทีแล้ว
น่าจะประมาณสิบกว่านาทีแล้วพี่ก๊อต
อยู่ที่เดิม เรายังไม่ได้เข้าร้านเชฟป้อมสักทีนะ
Thirty minutes later.
โอเคตอนนี้เราได้คิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ได้คิวได้เป็นบัตรรถค่ะตอนนี้เป็นบัตรรถ
อันนี้มันเกลี้ยงไปเรียบร้อย
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเรารอได้เพื่อความอร่อยนี่นี่แม่แอบยิ้ม
เจ็ดสิบสี่ครับ
ตอนนี้มันน่าจะคิวที่แปดสิบหกพอมาถึงคิวที่หนึ่งร้อยปุ๊บมันจะรีมาเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ววันนี้อยู่หน้าร้านแม่แล้วแม่ก็คือแม่ค่ะเหนื่อยไหมครับแม่วันนี้
เหนื่อยมาสี่วันละค่ะ สู้ตายค่ะให้ทุกคนได้กินค่ะยอดเยิดไม่สนใจแล้วไม่ต้องขึ้นกระดานก็ได้อยากให้ทุกคนได้กินราคาจับต้องได้ค่ะ
One hour later.
ตอนนี้เราได้ของกินจากร้านเชฟป้อมมาเลยเรียบร้อยยืนรอตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองเพิ่งได้แล้วเราเพิ่งผ่านร้านเชฟเฟสมาแต่ว่าเราไม่ได้แวะเพราะว่ามันเป็นอาหารหนักเราไม่ไหวแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้านเชฟเฟิร์สนะฮะตอนนี้ตอนนี้เชฟเฟิร์สจะขายเป็นลูกชิ้นทอดมะแขวนนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เมนูเห็ดทรัฟเฟิลในบ่ายกาลเวลานะแต่ว่าจะเปิดขายช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาแต่ว่า
สี่โมงเย็น
สิบหกนาฬิกาเราขึ้นเครื่อง
ใช่ <laughs>
โอ้ so sad มากอ่ะเชฟเฟิร์สครับ เป็นลูกชิ้นไก่ทอดมะแขวนครับ โอ้โห เรากินหมดไหมฮะ
หมดแค่นี้เอง
จริงเหรอ
ล็อบสเตอร์ก็หมดมาแล้ว
โอเคตอนนี้เชฟเฟิร์สกำลังยุ่งอยู่นะฮะเดี๋ยวรอให้เชฟเฟิร์สทำเมนูให้ของคนอื่นก่อนเดี๋ยวเราได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไปชิมให้ทุกคนดูว่าอร่อยแค่ไหน โอเคทุกคนตอนนี้อยู่กับพี่อิงนะคะพี่อิงกินอะไรมาหรือยัง
โอ้ไปทางโน้นมาแล้วครับไปทางอันแรกเลยของกินเล่นก่อนครับ
อ๋อ อ่ะพี่อิงกินด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> เดี๋ยวไปต่อใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวครับไปดูของหวานไปดูของหวานหน่อยครับครับครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับขอบคุณนะครับมาทุกคนตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้วจะเป็นหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะเราจะไม่ได้นั่งกินข้างในซุ้มนะเพราะว่าคนเยอะมากๆตั้งนี้แหละ
ครับ
ได้ อันนี้ก็เป็นร้านของเชฟป้อมนะครับ
สามสองเปิดค่ะ
อ๋อ
โอ้ my god อ่ะทุกคนดูนะ วิธีการกินก็จะคล้ายๆกับอาหารอินเดียเนาะที่จะใช้แป้งลงไปจุ่มในแกงอันนี้ก็จะเป็นแบบขนมปัง หืม บอกได้เลยว่าทำอร่อยกว่าที่กูทำนี่ <laughs> เนื้อที่เชฟป้อมใช้นะเป็นเนื้อน่องลายนะทุกคนแบบวัตถุดิบพรีเมียมมากๆ
โอ้
อืม
เป็นไง
คือคุ้มค่ากับที่รอคอยมากๆ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอ่า
อันนี้จะเป็นของเชฟ เฟิร์ส เดี๋ยวนะเฮ้ยมันหอมมันหอมมากเลยอะแล้วลูกชิ้นนุ่มมากอะทุกคน
หอม
อืม อืม ไม่เผ็ดมากไม่เปรี้ยวมาก
เนี่ยอืม
แป๊บนึงนะ เป็นไง
อุ้ย
ก็คล้ายๆคล้ายๆลูกชิ้น ซอสมะขาม
อืมอืม อ่ะมาดูกันทีนี้จะจิ้มลงไปเลยสามอัน
จัดหนักๆนะคะ
ได้ สี่ไปเลย
โอ้
นี่
เกินไปป่ะเธอเกินไปมากเกินไปเกินไปเกินไปแล้วเอาเลยจ้าบ
เน่ ของมันอร่อยอ่ะ เกินไป อืม
โอ้โห my god เป็นไง
ซอสมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันโดยที่ไม่ได้เป็นมะขามแต่มันออกคล้ายๆมะขามเผ็ดพอดี
อืม คือมันเปรี้ยวความกลมกล่อมของมันเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดเบาๆ
ใช่
ฉ่ำนะสิ
ให้เต็มสิบ
อันนี้นะร้านเจเฟิร์นนะถ้าใครมานะโซนของกินอะไรนะของกินหนักอ๋ออาหารจานหลักเนาะจริงๆมันมีเชฟเอียนด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้มา
อาจจะแบบ แล้วก็หาที่นั่งไม่ได้ด้วยเราก็เลยมาออกมานั่งข้างนอกกัน
อืม ใช่เดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนของหวานกันต่อ
เจอกัน
มาทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนของหวานแล้วไม่อ้วนใช่ไหมคะ
สักนิดหนึ่งแล้วกันอยากกินเหมือนกันนะ
ร้านแรกที่เราจะเข้าไปนะจะเป็นจากเชฟซีตองแล้วก็เชฟเอื้อนะคะ อยู่ซีซั่นล่าสุดถ้าใครยังยังไม่รู้จักก็เข้าไปดูที่ซีซั่นล่าสุดเนาะนี่หน้าร้านแล้วทุกคนนี่เมนูของพี่ซีตองกับพี่เอื้อนะก็จะเป็นพุดดิ้งบัวลอยพุดดิ้งเปียกปูนนะฮะพุดดิ้งหมีน้อยพุดดิ้งนมสดแล้วก็วุ้นกะทิดอกไม้บานตอนนี้เหลืออะไรให้กินบ้างพี่ซีตอง
วันนี้
วันนี้ไม่ใส่ชุดไทยเหรอฮะ
วันนี้ใส่ครึ่งท่อนครับยังใส่อยู่นะ
เดี๋ยวเอาเอาอย่างละหนึ่งครับ
ครับคุณครับขอบคุณมากครับทานให้อร่อยนะครับ
บ๊ายบายพี่เอื้อ โอ้โห ทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านเชฟยูรินี้ตัวจริงเสียงจริงนะ
สวัสดีค่ะ
Maybe ชิมผักชีลาวอร่อยสุด
ขายอะไรครับวันนี้
วันนี้ขายน้ำข้าวโพดแล้วก็ขนมไทยค่ะ
อ๋อขนมไทยเป็นขนมต้ม
ขนมต้มค่ะ แล้วก็ขนมเหนียวนะคะ
เอาเป็นน้ำข้าวโพดเนาะ
เอาน้ำข้าวโพดก็ได้
เอาสามขวดครับ
ได้ค่ะ
อืมตอนนี้เราได้น้ำข้าวโพดมาแล้วอันนี้ก็ได้มาแล้วทีเนี้ยเราจะไปเชฟคนต่อไปเราจะถือไปกินพร้อมกันทีเดียวนี้แหละ
ได้มาแล้ว ทีเดียวเลย
ได้เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาเชฟแก้วมาแล้วเชฟแก้วมาโอเคมันอยากเจอเชฟแก้วไม่เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปร้านเชฟแก้วเราจะไปเชฟลิต้าแล้วก็เชฟพบก่อน
เติมลิปไหมเติมลิปไหม
มีอะไรขายบ้างวันนี้
วันนี้เป็นขนมทอดหวานนะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นไส้ช็อกโกแลตอัลมอนด์ค่ะเป็นขนมทอดหวานแบบใหม่แบบสับ
อ่าฮะ อ๋อ
มีไส้ข้างใน
อ่าแบบใหม่แบบ อ่า
แล้วมีซอสราดข้างบนด้วยก็จะเป็นแบบนี้
ซอสให้ทุกซอสตรงนั้นเลยไหมหรือว่าเลือกเอา
เลือกได้อย่างหนึ่งค่ะราคาดีมากสามลูกแค่เจ็ดสิบเก้าบาทได้ซอสไปด้วย
อ๋อ ขายกันสุดฤทธิ์เลยใช่ไหมวันนี้โอ่
ใช
เคเอามาชุดหนึ่ง อันนี้เราได้แล้วขนมทอดหวานเป็นซอสกล้วยบวชชีฝากถือก่อนเดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวเขาจะเขามองหน้าแล้วตอนนี้
โอเค ไปแล้ว
มาทุกคนตอนนี้เราถึงคิวเราแล้วนะร้านเชฟแก้ว สวัสดีครับเอาน้ำเปลี่ยนสีครับ
เอาเป็นสีอะไรคะ
เอาสีอะไรก็ได้ครับแล้วแต่จะแนะนำให้เลย
สีแดงแก้วสุดท้ายไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะเอาเป็นลิ้นจี่เลมอนหรือพีชดีคะ
เอาลิ้นจี่เลมอนเนาะลิ้นจี่เลมอนครับ
ค่ะเทแล้วเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ
โอเคครับ
พอคนนะคะก็จะเปลี่ยนกันเป็นสีเหลืองค่ะใส่ท็อปปิ้งได้หมดเลยไหมคะ
ได้ครับร้านนี้ดูดีมีสไตล์ไหม เหมือนอยู่ในแบบวันเดอร์แลนด์อ่ะเออ
อันนี้เป็นของแต่งของพี่พึ่งหมดเลย
อ๋อ
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้อย่าลืมคนก่อนทาน
โอเคได้เลยครับ
ด้านบนเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นส้มฉุนนะคะก็คือเป็นขนมไทยโบราณ
อ๋อโอเคครับขอบคุณนะครับ ได้แล้วเลยพี่แก้ว ฮ่าฮ่านางกินตรงไหน
นางกินตรงไหน
ของกินเต็มมือเลยเรายังไปไม่ครบทุกร้านเลยนะ
ว้าว
เป็นไง เป็นไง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  วิขอลองบ้าง
มันเป็นช็อกโกแลตข้างใน
กำลังนึกอยู่ มันเหมือนขนมอะไรทักอย่าง
แต่ถามว่าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อยนะ
อืมก็อยู่
แล้วมันเต็มปากเต็มคำมากอร่อยหอมมากจริงๆเอาจะอร่อยกว่านี้นะถ้าร้อนแต่ด้วยความใช่ด้วยความที่เราสั่งมาหลายๆอย่างพร้อมกัน
โอเคอันนี้ก็เป็นน้ำข้าวโพด
มา
ช้อน
เป้ง หอมมากน้ำข้าวโพดแบบสดแล้วก็หอมแล้วก็ใหม่มากๆเหมือนแบบเพิ่งทำเมื่อกี้เลยอ่ะข้าวโพดผ่านขนมทอดผ่าน
ต่อไปมันคืออะไรนะที่เขาสั่งหรอเนี่ยอะไรบานๆ
จำได้ว่าเราสั่งสองอย่าง
อ่า
แต่อันเนี้ยเขาได้แถมให้
แถมมาให้แถมให้เพราะพี่ก๊อตน่ารักแหละ
อุ้ย
แถมให้มา
ขอขอลองก่อนเลยได้ไหม
พี่ก๊อตลองเลย
อุ้ยนุ่มมากโอ้ my god อันนี้จากร้านเชฟเอื้อกับเชฟซีตองนะฮะ
ก็คือร้านนี้
นุ่มมาก นุ่มจริง
มากันต่อนี่ดูเนื้อ
โอ้โห โคตรดี
ว้าว
ดีไหมนุ่มอ่ะนุ่มอ่ะชอบอ่ะ
เนียน ขนมเปียกปูนใช่ไหม
เออเออใช่เปียกปูน
ขนมเปียกปูน
ใช่
มันเนียนมากทุกคนดูเนื้อเขาจะมีความเนียนนะครับผมแล้วก็เวลากินเข้าไปจะรู้สึกว่าเหมือนมันแบบไหลไปในปากอ่ะ
ใช่เนื้อมันแน่นมากเลยเนาะ
มัน ลงตัวของเนื้อ texture ของมันจะลงตัวอยู่แล้ว
เอาอีกคำ
นั่นแหละอร่อยอร่อยมากพี่ก๊อต
โอเคต่อไปขนมดอกไม้บานขนมดอกไม้บานเขาบอกว่าเป็นวุ้นเขาทำละเอียดจังวะโอ้เนื้อเนื้อวุ้นตัววุ้นแน่นมากทุกคน บอกเลย ดีไม่หวานมากไม่เหมือนแบบวุ้นกะทิทั่วไปอ่ะ
อ่า
หวานกำลังพอดีแล้วเอาไม่ใช่ลองชิม
โหแล้วก็เวลาสับ
แล้วเนื้อแน่นมาก
แน่นกดลงไปมันดังกึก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 อ่ะเออมันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยคุณนะ ว้าว
ดีไหม
ว้าว
ไม่หวานเนาะ
ไม่หวาน
เออ
อร่อยหอม
เป็นแบบเค็มๆมันๆกำลังดีเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เหลือไอ้ที่เค็มๆมันๆเพราะว่ามันติดกะทิอะพี่ก๊อต
ใช่ใช่
เอางี้ใช้มือ
โอ้ย
นี่
โอ้โห สงสัยชอบจริงวะ
อร่อยทุกคนห้ามพลาดเรียนมาที่นี่
ขอด้วย ขอด้วยขอด้วย
เอามา
อุ้ยแล้วมันแบบดึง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 อ่ะ
ใช่
อืม complete
เนาะ มันเลิศอ่ะ
ขึ้นสวรรค์
เนี่ยเสียงมาเลยไม่ต้องใช้เสียงแล้ว เออ
sound effect ไม่ต้อง เก็บแก้วที่สาม ตอนนี้ร้านเก็บแก้วที่สาม
ทุกท่านโปรดทราบ
มาเล้ง
ได้พี่ก๊อต
น้ำที่เธอชอบอ่ะ <laughs> ไม่หรอกอยู่นี่
เอาดิโหด้านหลังสวยมากอ่ะดูดิบรรยากาศด้านหลังสวยมากนั่งอยู่บนเวทีเลย
ฮะ ใช่ อันนี้จะเป็นร้านน้ำของเชฟแก้วจะเป็นน้ำเป็นสีนะฮะเออตอนแรกจากมันเป็นสีแดงแล้วมันใส่อะไรไปสักอย่างเนี่ยแล้วมันเลยกลายเป็นสีเนี้ยใช่
แก้ว แล้วก็เปลี่ยนสีใช่มันคืออะไรมันมีสับปะรดส้มแล้วก็เงาะหรือเปล่าใช่ไหมหรืออะไรอ่ะ
เออเออใช่น่าจะใช่คน
เออ
เขาบอกให้คนก่อนลืมฉันลืมบอก <laughs> ใช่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 พอแล้วพอแล้ว
เอาคนก่อน เอาคนก่อนเลยคนอย่างนี้เลยเหรอ เอาคนแล้วเหรอ
ใช่เออดูดเข้าไป สดชื่นไหม คือทุกคนมันสดชื่นมากๆด้วยความที่ว่าเราอ่ะเดินกันตั้งแต่สิบโมงครึ่งตั้งแต่งานเปิดแล้วโซนเนี่ยมันเป็นโซนสุดท้ายแล้วคือมันจะเป็นโซนพวกขนมหวานที่มันเป็นของพวกเค้กกระจุกกระจิกของทอดเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นพวกน้ำโอเคจะบอกว่าจะพูดมากเหรอ
มันมันมีความเป็นกระเทียมแบบก่อนไอ้ยกระกระเทียมเจียวอ่ะมัน
อือ เออ
มันเข้ากันได้ยังไงก็ไม่รู้
ไม่รู้คืออธิบายรสชาติไม่ถูกแต่คือแบบ มันได้กลิ่น
มันมี
มะนาวมะนาว
กลิ่นมะนาวผสมลิ้นจี่
เดี๋ยวเราไปอีกสักสามร้านก่อนกลับขอนแก่นแล้วกันโอเคเดี๋ยวร้านต่อไปที่เราจะมากินนะจะเป็นร้านเชฟคิวกับเชฟเบลมีอะไรแนะนำวันนี้
ไม่หนาว
ก็จริงๆเราจะมีอยู่สามเมนูหลักๆนะครับ
อ่าฮะ
เป็นทาร์ตบัวลอยซอสไข่เค็มนะครับ
น่ากินอ่ะ
แล้วก็ผลไม้ชุบช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เป็นตัวเค้กมะพร้าวนะครับ
อ๋อ
ก็จริงๆอ่ะคือเหมือนเรามาจากมาสเตอร์เชฟอาหารไทยก็เลยพยายามจะพัฒนาตัวอาหารไทยแล้วก็ทำให้มันมีความน่ากินมากยิ่งขึ้นอร่อยมาก
อ่า
อ่าฮะ
ยิ่งขึ้นแล้วก็ modern มากยิ่งขึ้นนะครับ
โอเค
แล้วก็ยังมีเหลือหม้อฉีอันนึงครับ ก็คือพอดีเป็นจานที่ได้ดีที่สุดของทาง
อ่า
เมื่อวาน
โอเคเอาตัวนั้นแหละครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น signature ทางร้านนะครับขายดี
เอาด้วย
โอเคครับ
<laughs> เขาแนะนำอะไรกูมากูเอาหมดตอนนี้
เอาทุกอย่างเลย เอาทุกอย่าง
<laughs> กำลังคิดอยู่ว่าถ้าทานนี่กูจะไปนั่งตรงไหน
อ๋อ ที่เดิมไง
นั่งนั่งบนเวทีเหมือนเดิม
เออที่เหมือนเดิม
โอเค
อันนี้เป็นเมนูที่ได้จานที่ดีที่สุดเมื่อวานนี้ในรายการ MasterChef นะคะ เป็นเมนูตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีแค่จังหวัดเดียวที่จังหวัดสงขลานะคะ ตอนนี้เป็นเมนูที่หายไปแล้ว ชื่อเมนูในการในรายการว่าชื่อเมนูที่ถูกลืม แต่วันนี้ไปเอากลับมาทำไม
สุกเถอะสุกเถอะอย่าดิบนะดิบก็ออก อร่อยมากเลยครับ
น่ากินมาก
กินมาก
มีความแบบทองเป็น glitter ดูสิ เดี๋ยวให้เล้งนั่งรอตรงนี้ก่อนบ๊ายบายนะรอนี่นะโอเคร้านต่อไปที่เราจะไปนะเป็นร้านเชฟพลอยนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนว่าร้านเชฟพลอยขายอะไร
พลอยมีเป็นคุกกี้ค่ะแล้วก็มีเป็น Tingle Jar ค่ะของพลอยเมนูทั้งหมด collab กับอาราลีค่ะ
อ๋อ
ใช่
เอาอันนี้น่ากินมาก
หมด
ฮะ
หมด
โอ้ยพลอย
เดี๋ยวไม่พี่ห้าโมงกำลังขับรถออกมาจากบ้าน
เขาขึ้นเครื่องหกโมงกับขอนแก่น
หนังสือไหมกินไม่ได้แต่ว่าดีเหมือนกันลดราคา
อันนี้อันนี้ขายของใช่ไหมขายของ
ขายของลดราคาจากสี่ร้อย
อ่ะ อันนี้มาเล่มหนึ่งแล้วก็คุกกี้แนะนำมาเลยเอาไหนก็ได้โอเคฮะโอเควันนี้พลอยจะไม่ขายของให้แล้ว โอเคพลอยขายหนังสือวันนี้เราจะไม่ได้กินเมนูของพลอยนะถ้าเกิดใครอยากมานะมาที่งาน California Food Festival นะที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบนะทุกคน
เดี๋ยวจะเขียนว่า sorry ตรงนี้ให้
อ๋อ sorry โอเคครับอ่าอันนี้คือมันชื่อเมนูว่าเมนูที่ถูกลืม
อ่า
อ่าเป็นจานที่ดีที่สุด
อ่ะโอเคเดี๋ยวเล้งลองก่อนก็ได้
ได้อ่ะชิมเฮ้ยเป็นไงยัง
ว้าว
เป็นไงบ้าง
อืมอืม
ทำหน้าอย่างนี้ก็คือดีใช่ไหมอ่ะทุกคนมานี่หืมแป้งแน่นมากอ่ะคือแป้งแน่นแล้วก็หอมหอมอะไรวะงาคั่วขอดูไส้ข้างในก่อนนะ
มีงาดำมีถั่วข้างใน
น้ำกะทิก็ดีมาก
อืมอ้าวแค่นี้ก่อน
อืม
โอเค
คนละครึ่งคือห่อเป็นไง
อร่อย
จริงๆนะเรายังกินไม่ครบทุกร้านเลยเพราะว่าเวลามีไม่พอแค่ร้านเชฟป้อมเนี่ยก็หนึ่งชั่วโมงละ
ใช่
อืมอันนี้จะเป็นบัวลอยเชฟกิวอ่ะจะนำเสนอในรูปแบบของให้ให้ให้มันดูแบบ modern ขึ้น
มันนุ่มมาก
อืมข้างล่างก็จะเป็นแครกเกอร์นะแล้วซอสด้านบนเป็นซอสไข่เค็มนะ complete โคตรดีอันนี้โรสแมรี่เพิ่มกลิ่นเฉยๆ
อืมมันมีความ feel เหมือนเปี๊ยะไข่เค็มผสม
เจลลี่พุดดิ้งกะทิ
ผสมทุกอย่างนั่นแหละ
เออ
เออที่เป็นบัวลอยอ่ะแล้วตรงเนี้ยเขาแต่งด้วยทองคำเปลวนะเป็นทองคำเปลวแบบที่เป็น food grade ที่ที่คนสามารถกินได้ล่าสุดมาลากจานไปแล้วค่ะ ชอบเฉย
ไม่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 อะไรหรอก
อ๋อเหรอเล็กอิ่มไหม
อิ่ม
ถ้าอิ่มไปขับไปกวาดนู่นเล่นไป
ไป ไปกัน
จะขับได้จริงเหรอ
พูดไป
ไปเถอะเราไม่ไหวแล้วทุกคนจบกันไปแล้วสำหรับทริปเดินแดกทั้งหน้าเซ็นทรัลทั้งสามโซนโซนขนมหวานโซนอาหารจานหลักแล้วโอ้เพลงมันมาก รับเปลี่ยนที่ดีกว่าเพลงมันดังเกินไป โอเค ทุกคนตอนนี้เราจบกันไปแล้วสำหรับทริปแดกทั้งหน้าเซ็นทรัลที่งาน Hello Korea Food Festival นะ คืออาหารที่เรากินทุกอย่างมาคือมันดีมาก เชฟทุกคนไม่ทำให้เราผิดหวังเลยเว้ย
ใช่
และตอนนี้เราก็อิ่มมากจริง
จริง
แล้วเราทำไงต่อไป
ไป เอ้าไม่ใช่
ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะเราจะกลับขอนแก่นกันเพราะว่าจองเครื่องขึ้นไปแล้ว มาถึงเช้ากลับตอนเย็น โอ้โหโคตรสุด ไม่มีใครสุดกว่านี้อีกแล้ว โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KOT GREEN ด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องเพื่อนๆเราด้วย mr.pued มิสเตอร์แป๊ะ magalong นะ maypink และวอสเยลโล่ด้วย แล้วก็oaujun hi-end นะสำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้ว ขอไปนอนบนเครื่องบินก่อน เมื่อคืนนอนมาน้อยมากบ๊ายบาย